อาหารที่ ไม่เคยเบื่อนะคะ คือไข่เจียว อาหารรวดเร็ว อุ๊บ พร้อมข้าวจานจัมโบ้ นี่แซ่บๆด้วยกันจ้า สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมานั่งกินข้าวอีกแล้วนะคะพี่น้อง กี่โมงแล้วเนี่ยหิวอ่ะ10 โมงแล้วแต่อยากอ่ะนะไข่เจียวเอาง่ายๆนะคะแล้วก็แถมด้วย ต้มหัวปลายังเหลือดูโรยพริกผง ต้มแซ่บต้มแซ่บนะคะผักหลังบ้านเนาะ ว่าจะทอดอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่ามองแล้วมันยังไม่เปรี้ยวอ่ะรออีกสักวัน ให้มันเปรี้ยวอร่อยอร่อยเนาะอันนี้ ปลาส้มนะคะ น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้เนาะเราจะนึ่งข้าวเหนียวพี่น้องจ๋าแต่ว่าพรุ่งนี้ทำงาน มากินข้าวด้วยกันได้อย่างกินกันเนาะมื้อนี้เนาะ ได้อย่างกินกันเนาะนะคะ บอกเลยเมื่อวานนี้กินสะใจมาก ดูดหัวปลา เหลืออีกซีกหนึ่ง <laughs> ของแซ่บโอ้ยน้ำเพียบ ใส่ของปู่นะคะมุมนี้เป็นมุมของปู่เด้อพี่น้องเด้อในครัวเด้อ เฮ็ดดีๆเด้อโต๊ะของเพิ่น เปลี่ยนละเดี๋ยวฝรั่งโวยวายแต่ว่ามุมนี้มันจะแจ่มเนาะเพราะว่าตั้งทางหน้าต่างนะคะ มาซดข้าวนำกันนะ ไข่เจียวฮ้อนๆเมนูที่ไม่เคยเบื่อนะคะ ไข่เจียวหอมแดงนึกถึงสมัยเด็กเนาะ คิดถึงสมัยเด็กนะโอ้ได้กินไข่เจียวแบบนี้ก็สุดยอดนะตอนเป็นเด็กเพราะอย่าลืมว่าครัวใหญ่ มีไข่ก็ต้องคั่วใส่ผัก อันไข่เจียวซื่อๆจังซี่นานที่สิได้กินเด้อ คั่วใส่ผักบุ้งคั่วใส่มะกอกไข่สองลูกต้องพอกินทั้งครอบครัวนะคะ สิมาทอดไข่เจียวกินที3ลูกแบบนี้ กินบ่ได้เด้อเอาเจียวกัน คิดถึงพ่อนะคะ พาข้าวพ่อแม่เนี่ยจะมืออะไรก็ตามจะขาดน้ำพริกไม่ได้เนาะ กินฮอดบ้านเฮา จะมีต้มแกงมีลาบกระซังมาพาข้าวพอก็จะต้องมีแจ่ว กับผัก เพิ่มอีกหนึ่งอย่าง แต่มาอยู่ต่างแดนกินง่ายๆอาหารจานเดียว หวาย สดจะได้ก็มีแหงกับน้ำปลาร้านี่แหม่ คนมากินมองหาแต่แนวกินเด้อ เย็นนี้ดูซิว่าเฮ็ดอย่างให้ฝรั่งกินเนาะ กินข้าวบอกตรงๆเลยนะถ้ากินบ่เผ็ดมันกินบ่ได้ไอเหลมันคือกินข้าวบ่อิ่ม <laughs> เผ็ดทุกเมนูนะคะ สำหรับอาหารยายจ๋าเนาะ พริกใหม่ๆพริกขั่วใหม่ๆในหอม ได้น้ำปลาร้า แซ่บเจียวโทรหายายแล้ว ยายลอยไปตกเบ็ด หาตกเบ็ด ให้ แมวน้อยกินพะนะหาอาหารให้แมวเจ้าของก็บ่กินเท่าไหร่ <laughs> ความสุขผู้เฒ่าเนาะ น้องสายบอกว่ามาเฮอะมาเฮอะกลับบ้านแต่ซีไป ยิงปลาในสระต้มหัวปลาให้กินพะนะ <laughs> ทุกคนคิดฮอดเนาะรอบนี้ก็โดนคักบ่ได้กลับบ้านกันเนาะ พูดถึงเว้าถึงเนาะพี่น้องทุกคนนะคะทางต่างแดน คือกันเบิดเลยติดโควิด ติดโควิดโมเมนต์ตั้งแต่โรคโควิดต้องวางสิ พากันบ่ได้กลับบ้านยาว ว่าสิเดินไปเก็บ ผักขม มาผัดน้ำมัน มาลวกกินกับแจ่ว ไม่รู้ว่าเขาฉีดยาหรือยังเนาะ <laughs> ต้องท่าเมื่อแรงถ้าฝนบ่ตกเนาะเดินกับฝรั่งน้อย กินเท่าใดก็แซ่บนะ อีบ่ตุ้ยได้ทางใดพี่น้องเลย ยายจ๋ากินเก่งนะ ข้าวจานน้อยๆย่านแต่บ่อิ่ม <laughs> นึกถึงเนาะ ต้มอึ่งต้มแคบบ้านเฮาบ่ได้กินจากปีแล้วเอาจะว่า ฝันเอาเด้ออยู่เมืองนอกนะ ผักชุมผักชีก็เริ่มยาวกินบ่ทันแล้วเด้อทีนี้ <laughs> แซ่บพี่น้องจ๋า คิดถึงความลำบากยามเด็กเนาะ สำหรับค่อยว่า มันเป็นธรรมชาติของชีวิตที่เกิดมานะ พอเราเกิดมาแบบนั้นเนาะแต่มันก็สนุกไปตามธรรมชาติเด้อ ว่าอดยากบ่ ของป้าบ่อดเด้ออายพาหากิน พ่อแม่พาหากินนะฮะ นกหนูกระรอกกระแตบนเขาบ่อดบ่ยากเด้อ แต่ว่ายังไข่ ก็สิมีเลี้ยงไก่เนาะ ก็สิได้กินได้แต่ว่ามันน้อยเฮาอีมาทอดไข่กินหลายๆลูกผู้เดียวบ่ได้เด็ดขาด <laughs> แต่ว่ายังนกหนู ปิ้งย่าง โอ้ยหิ้งเขาเอิ้นหิ้งย่างเตาไฟบ้านนอกเฮาเนาะ บ่อด มาต้มแกงแตง สมัยก่อนพอ ฆ่างัว ฆ่าควายทำพูดนะ ของกินเต็มหนัง เนื้อดีๆจากก็บ่ค่อยกินแบบ <laughs> ให้กระดูกแข้งหนังแปลงสั้นนะ กินฮอดเด้กินฮอดบรรยากาศเก่าๆ ความวุ่นวายแต่มันก็ เป็นชีวิตอะย้อนนึกบ่เคยมองว่า อะไรนะน้อยเนื้อตามใจของชีวิตเป็นเด็กน้อยเด้ค่อยว่านะสำหรับค่อยเนาะ พ่อแม่เมา เป็น แดทะเลาะกันแดโอ้ยบ้านสนั่นหวั่นไหว สมัยก่อนเราก็รู้สึกคิดว่า ทำไมเรามีพ่อแม่ขี้เมานะเป็นเด็กน้อยความคิดเนาะ แต่พอชีวิตเราผ่านมา ทุกอย่าง มาย้อนนึกดีๆ สองตายายขี้เมานี่ได้เลี้ยงลูกให้มีอนาคตได้ไกล ชีวิตเฮามาได้ มีคุณค่าได้เมื่อนี้ก็ย้อนเพิ่น ย้อนคิดเนาะบางคนคิดบ่ได้ คิดแต่ว่า ครอบครัวทุกข์ เราต้องดัดแปลงเอาความทุกข์นั่นแหละมาเป็นพลังนะพี่น้องจ๋า คนเฮาเลือกเกิดบ่ได้แต่เฮาเลือกสิเดินหน้าเลือกสิเป็นได้ สำหรับยายจ๋าเนาะ มาอยู่ตรงนี้แล้ว เฮาได้หลายๆอย่างแล้วย้อนมองไปหาพี่หาน้อง เฮาโชคดีกว่าใครแต่ก็โชคดีที่ได้ซอยพี่ซอยน้อง บ่เคยคิดน้อยใจในโชคชะตา ผ่านมามันทุกอย่าง โหมันเป็นบันไดยังแข็งแรงเลยได้พอย้อนมาเฮาผ่านมาได้แล้วนะ อยากบอกคนที่กำลังเจออยู่เนาะอย่าเสียเวลาคิดโทษคนนั้นคนนี้ อย่าเสียเวลาคิดน้อยใจ เอาจริงชีวิตเฮาดีกว่า อีกหลายๆคน หาตรงนี้ให้ได้ โลกนี้บ่มีแค่เฮาทุกข์ บ่มีแค่เฮาที่เกิดมาจน โอ้ยมีแห่ง ลำเข้าแต่สาวบ่ ได้มีแห่งรีดผ้าพี่น้องจ๋า ปวดซักไว้ให้แล้ว พับชุดเสื้อผ้าถุงเท้าชั้นในเข้าที่เตียงเข้าตู้ให้แล้ว เหลือนั้นก็เป็นหน้าที่เมีย หลายเรื่องราวในชีวิตเราก็ยังผ่านมาได้ ถ้ามื้อนี้เกิดอย่างขึ้นอีกเราก็ต้องผ่านไปได้ เข้มแข็งให้ได้แต่ตรงนี้นะพี่น้อง ให้อีหลี ทุกผู้ทุกคน คนรวยก็มีความทุกข์อย่างคนรวย อย่าสู่ว่าเขาบ่ทุกข์ คนมีเงินหลายเขาก็อีทุกข์ไปอีกแบบนึง ปูออกไปส่งหลานยังบ่กลับมาเลยเด้อ <laughs> จะเลิศแต่กาแฟละ ตั้งแต่8 โมงเช้ามาเบิ่งกันว่ามื้อนี้สภาพอีเป็นทางใด ซ้ำแล้วรอบสองนะเบิดละเด้อ ทีนี้รอบบ่ายก็สิหาเมนูใหม่กินกับฝรั่งเนาะ เมื่อวานทำสปาเกตตี้ อันเหลือถึงมื้อนี้ก็ให้ปูกินซ้ำของเก่าหั่นนะคะจะแบ่งเป็นกล่องไว้เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวฝรั่งก็กินอาหารไทยกับเมียมื้อแลง เพราะตอนนี้มันบ่แม่นรอบบ่ายสิกินแล้วเลยนะ อันนี้หากะ10 โมงเช้าเด้อ <laughs> เอาถ้ากินรอบนี้แล้วอย่าแรงก็ดีแล้วเนาะ หุ่นคืออีงามล่ะ <laughs> ถ้ากินรอบบ่ายโมงบ่ายสองอะ โอเคอยู่ เดี๋ยวกินน้ำปลาร้าแล้วมันหิว <laughs> อาหารเช้าด้วยนี่ แซ่บเลยอะ จัมโบ้เจ้าห้าง <laughs> ยามเฮ็ดงานบ่กินก็ไปได้เซ้ย ยามอยู่บ้านแล้วหันหาใส่ครัว โอ๊ดบ่ได้พี่น้อง บอกเลยว่าปีนี้อิ่มอืด อิ่มอืด เดี๋ยวไล่ทันตามฝรั่ง น้ำหนักฝรั่ง 85 เดี๋ยวจ๋ากำลังสิเข้า 70 <laughs> ว่านึกอีรถนี่มันคืออีหยัง เดินหน้าเพิ่มมันง่ายกว่าเลยพี่น้อง <laughs> จริงๆน้ำหนักเยอะนี่ทำงานเหนื่อยกว่าปกตินะคะ เพราะเราลากน้ำหนักวิ่ง <laughs> ว้าย แซ่บจบไปอีกมื้อจ้าเนาะได้อย่างกินกะมาแบ่งแชร์นำกันเด้อค่ะพี่น้องจ๋าขอบคุณทุกกำลังใจเนาะที่เข้าเป็นพลังกำลังใจให้ครัวต่างแดน อาหารบ้านๆยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นกับภาพเด็กๆนะคะฝรั่งมักกินอาหารไทยเนาะเดี๋ยวนี้ก็เริ่มสิกินเผ็ดเรื่อยเผ็ดเรื่อยเพราะว่าลุยตามเมียทุกอย่างเลยพี่น้องจ๋า20 ปีแล้วเนาะอยู่นำกันนะคะ ถ้าจริงๆแล้วบ่มีปูนี่คืออีบ่ลำบากเรื่องอาหารนะคะแต่ว่า เนาะชีวิตเฮา เลือกบ่ได้นะคะแต่ขอบคุณที่มีปูคอยเป็น หัวเลี้ยวหัวต่อเลยนะสำหรับยายจ๋านะคะเลี้ยงดูลูกหลานดูแลลูกหลานให้กับเฮาเนาะวันข้างหน้าบ่ไว้เกิดอย่างขึ้นเฮาก็ต้องเป็น เปลี่ยนแปลง ดูแลเพิ่นนะคะนี่คือพ่อของเฮาเนาะฝากไว้แค่นี้ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีค่ะโอ้ยเหลอ <laughs> ไปละจ้า